ครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ครับนี่ครับผมโดนไดโนเสาร์แล้วนะครับ ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง สั้นไม่แล้ว ตัวนี้ครับผมว่าราว3 โลได้นะครับ เป็นปลากดยักษ์เลย นี่ครับดูลงหมอนะครับนี่ ลงหมอหน่อยน้ำเลยครับนี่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  อุ้ย ราว3 กิโลได้พี่น้อง เดี๋ยวนะครับ อุ้ยเกือบป่าไม่ขึ้นนะพี่น้อง โอ้โหนี่ อุ้ย3 กิโลได้ครับพี่น้องตัวนี้ คลื่นเบ็ดเลยนะครับ โอ้ยนิดเดียวครับ นี่ครับติดนิดเดียว นู่นอย่างติดอีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ด้านพื้น เดี๋ยวพี่น้องตัวที่ จันครับ ไม่เคยได้ใจนี่ดีนะครับพี่น้อง ใจขนาด3 โล3 โลได้นะครับ ไม่ได้เอากล้องกัดอ้วด้วยนะครับพี่น้อง โอ้โหดูนะครับนี่ โอ้ย3 โลติดนะครับตัวนี้ สุดยอด เกือบเอาไม่ขึ้นนะครับป้าเบ็ดไปเกือบเล่นน้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็อยากป้าขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ตัวผมลงเหมาในน้ำนะครับ ไส้ผีนะครับรอก SX เซปัน สุดยอดครับตัวนี้ ว้าว โอ้ยตื้อไม่ได้เลยพี่น้อง ขึ้นเรือนี่เดียว นะครับ3 โลได้นะครับตัวนี้ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง นี่แหละครับตกปลากดช่วง ฤดูน้ำหลากนะครับตอน เมื่อตอนเย็นนะครับฝนมันตกหนักเลยนะครับ น้ำมา ก็ได้ตู้กัดมานะครับ อยากให้พี่น้องเห็นตอนที่มันดึงจังแต่นะครับมันมืดนะครับ ดีที่ถือคลองมาด้วย หอบ
เอา หักเลยหักเลย เดี๋ยวออกนะ เร็ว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  ได้ลูกก็ได้ได้ ได้ลูกก็ตรงนี้ช่วยแล้ว
โอ้ไปลงถังนู่นไปเลย
ฮะ
ไปลงถัง ลงมาลงมามานี่มานี่
บ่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  เฮ้ยเฮ้ย ได้ก่อนได้ก่อน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ตายเลยตายเลย นี่ ตัวตีตรงครับพี่น้อง
ไปช่องเออเอา
ตัวตีตรงครับอันนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ว่าตัวคนนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง นี่แหละครับปลากดจวงฤดูน้ำหลากนะครับ
โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดครับ
ไม่ใจเย็นปั๊บ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวัง
นี่ครับ น่าจะเป็นโขของมันนะครับ น่าจะเป็นโขของมันที่ว่าผมได้ไปเด็กตัวเล็กนะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวตีตร่องมาแล้วนะครับพี่น้อง เอาขึ้นดังเดิมนะครับ ตัวเล็กเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วนะครับผมว่าก็ประมาณ3 โลตัวนี้ก็เกือบ4 โลนะครับ ให้สุดยอดครับเย้ นี่ <laughs> สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับนี่นี่นี่ กดกดนะครับ กดดูน้ำหลากโอเคครับผม นี่ก็ประมาณ4 โลนะครับ3 โลได้นะพ่อนะ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเออสุดยอด สั้นเม็ดเลยแล้วนะครับ โอ้ย <laughs> เป็นบอมมาไม่อยากเอาขึ้นรถเดี๋ยว ทะเลแต่โยเต่าเดยเลย ฮะ
ไม่ใช่งานหนาที่ นี่แหละที่จะ ตายเลย เอาเร็วได้พอ
นี่ครับนี่ นี่ปอตื้อนะครับ โอ้นี่ครับนี่คือดือไส้หายากอยู่นะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเลยนะครับ คอเด็กเมื่อคืนก็ไปได้ไดโนเสาร์มานะครับสองตัวนะครับพี่น้อง ดูนะครับนี่สองตัวนี้ก็เต็มกะละมังพอดีเลย เต็มโคมพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาจังให้ดูนะครับ ว่าตัวเล็กน้ำหนักต่อได้นะครับ ตอนนี้ กิโล อยู่ที่0นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาจังนะครับตัวเล็ก เดี๋ยวมาจังกันนะครับ เป็นจังแบบนี้นะ ครับ เดี๋ยวมาจังกันนะครับว่าน้ำหนัก ปลากดตัวเล็กนะครับกิโลตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 2 โล 3 นะครับ นะ ตัวแรกครับ 2 โล 3 นะครับ ยังเป็นอยู่เลยนะครับพี่น้อง ครับ สุดยอดนะครับ น่าจะเป็นคู่มันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งตายจากตอนเช้านะครับ ตัวนี้ไดโนเสาร์ร่าไปเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2 โล 2 โล 6 นะครับ น่าจะเป็นคู่ของมันนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวต่อค่ำเราจัดแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ เมื่อคืนกว่าจะเอาขึ้นพี่น้อง เหนื่อยนะครับ มันปามุดลงทีเดียวนะครับ จังหวะที่ว่าน้ำฝนตกมาแรงเลย โอเคครับ ไม่ได้เห็นตอนที่ว่ามันดึงนะครับ เพราะมันมืดมาก ครับ ตอนนี้ติดมาหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นชัดไหมนะครับ นี่ครับ เป็นปลากดเหลืองนะครับ สวยงามเลยนะครับ ปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลือง อยู่เร็ว เดี๋ยวตาฮีดได้ ปลากดนะครับ ติดเลย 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 ตามมา ติดเลย ติดเลย โอ้ มาแล้ว ปลากดหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าไงได้ตัว เห็นไหม เห็นไหม แม่โอ้ย ไอ้ยะ ก็อย่างดี ดีติดอยู่บ้าง <laughs> กลับมาเลย เจ็บ กลับมาเลย ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลากดเหลือง <laughs> ห้ามนะตัวนี้นะ
มัน
ห้าม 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 โอเคครับ โอเค มาเร็ว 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 มาแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ ปลากดนะครับ ตัวใหญ่ มาแล้วครับ หนึ่งตัว ปลากดเหลือง ไซส์สวยนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม
เห็น เห็น เห็น
โอเคครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง มาหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สอง ปลากด เยี่ยม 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 กดเหลือง กดเหลือง โอเคครับ เยี่ยม ปลากดนะครับ ปลากด ปลาแล้วมันต้องก้าวกินแล้ว มาแล้วนะครับ หนึ่งตัว ใส่อย่างมาม ใส่อย่างมาม โอ้ ดุก
โอ้ ดุก
ผิดคาดครับ เป็นปลาดุกนะครับ ไม่ใช่ปลากด โอ้โห ใจช่วยครับ ใจช่วย เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดไว้นี่ก่อน ปิดไว้นี่
ปิดแล้ว
นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับ โอ้โห เหลืองแปรบเลยพี่น้องอะ นี่ ทีแรกนึกว่าเป็นปลากดนะครับ อ๋อ ปลาดุกก็กินนะครับ <laughs> โอเคครับผม ช่วยด้วย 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 นี่ ปลากดเหลืองครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลย ขนาด 3 ขีดได้นะครับ กดเหลือง กดเหลือง ไซส์สวย 3 ขีดได้ครับ 3 ขีดได้ เนี่ยมักนะครับ โอเคครับผม เยี่ยม
กดเลยอะ
กล้องติดไหม
ติดอะ
เกี่ยวพุง ปลากดนะครับ เกี่ยวพุงมาหนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอเค โอเค ปลากด โอ้ย ลูกกด กินยาบเกเลย มาแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากด นี่ ตัวใหญ่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ปลากดนะครับ อันนี้เป็นปลากดเหลืองนะครับ ตาลิบได้ ไปยังดี ได้
ใหญ่เลย
ปลากด